กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมวันนี้เดี๋ยวมา unbox นี่กันครับผมมานี่เลยอ่ามาแล้วครับผมนี่เลยฮะอีกกล่องหนึ่งครับผมอย่าลืมนะฮะนี่ครับเราอยู่กับนี่เลยครับผม One Piece ครับผมอ่าเป็นลาย WCF One Piece ภาค EggHead Volume ที่ สาม แล้วนะครับผมส่วนราคาก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับผมเป็นล็อตไทยนะครับดูซิว่ามีอะไรน่าเก็บบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Bonney เอ่อ Pacifista แล้วก็รุจิผลตื่น Luffy Gear ห้าที่กำลังปะทะกันนะครับผมอ่าแล้วก็มีนี่ครับผมเวก้าพังนะฮะอ่าเวก้าพัง วี สาม อันนี้ก็จะเป็นชื่อว่าเอดิสันนะครับผมเดี๋ยวมา unbox กันเลยดีกว่าไหมเนี่ยนะฮะสักกล่องหนึ่งแล้วกันนะครับผมเอาเป็นกล่องของ Bonney ก่อนแล้วกันนะฮะ Bonney ฮะกับชุดภาค EggHead นะครับผมอืมลายตามกล่องประมาณนี้ฮะอ่าสวยๆเลยครับผมข้างบนครบรอบ ยี่สิบห้า ปีนะฮะ ที วี Animation One Piece นะฮะเป็นล็อตไทยนะครับผมอืมมาเพื่อความรวดเร็วนะครับผมเราจะแกะกันเลยดีกว่าเราจะแกะใต้ข้างล่างนะครับผมจะได้เก็บง่ายๆพอเราเดี๋ยวเก็บกล่องด้วยนะครับทั้งหมดมีประมาณสาม part นะครับผมของ Bonney มาแกะกันครับผม Jewelry Bonney โอเคตัวโมเดลก็จะประมาณนี้นะครับผม Jewelry Bonney สวยๆเลยฮะอืมอาจจะไม่เงาเหมือนของ volume ที่แล้วนะครับผมแต่ก็ใช้ได้อยู่โอเคมาวางไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวเรามาประกอบกันทีเดียวนะสักครู่หนึ่งมาประกอบกันครับผมตัวเสาฐานเสียบเลยฮะเอาตัวกับเสาก่อนเอ๊ะตัวกับตัวเอ๊ะตัวกับเสาอ่าถูกแล้วนะครับอืมเสายาวใช้ได้ฮะก็เก็บง่ายอยู่ประกอบง่ายด้วยนะครับประมาณนี้เสร็จแล้วฮะปรับองศานิดนึงนะใช้ได้เลยนะครับผมงามมากครับผมมาตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผมอ่ะไว้ข้างหลังก่อนแล้วกันนะตัวต่อไปครับผมเป็น Pacifista ครับผมนะนี่โมเดลแบบคุมะครับผมใส่ชุดโพลิสนะฮะโอเคสวยเลยนะครับผมมาแกะกันอันนี้ก็จะตัวหนาๆหน่อยตัวหนาๆนี่ผมชอบนะครับผมมาแกะกันจ้า Pacifista ดูซิว่ามีกี่ part ขอแบบบึ้มๆเอ้ยมีสาม part ครับผมนะตัวเสาฐานโอ้โอเคแกะกันครับผม ดูตัวโมเดลกันหน่อยนะครับ นี่ครับตัวโมเดลใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับผม ไม่ต้องประกอบอะไรเพิ่มเลยนะฮะ อืม ดูดีนะ อุ้ย คมชัดดี ลายมัน สีก็ดูสดมากครับผม มา เท่มาก โอเค วางไว้ก่อนนะครับผม ตัวหนาใช้ได้อยู่นะ มาประกอบกันครับผม ตัวเสาฐาน เอาเสาก่อนเลย สิบกว่าตัวครับผม ตัวโมเดลของเรา ยัดเข้าไป หนาๆ ลึกๆ แล้วก็ฐานมาครับผม มา ปรับองศานิดนึง ดันให้มันเข้าล็อกนะครับผม โอเค ได้แล้วครับผม Pacifista ของเรา สวย งามมาก ดูดิมี อ่าครับ detail ของเรื่องนี้ด้วยครับผม ตรงแต่ช่วงแขน detail ชัดใช้ได้เลยนะเนี่ย เอ๊ะเขาน่าจะทำโมเดลของตัวใหญ่ๆมาบ้างนะครับผม ของ Pacifista น่าเก็บนะครับ มา ตัวต่อไปกันครับผม ก็จะเป็นนี่เลยครับ กล่องที่ สี่ เป็นรุจินะครับผม Rob Lucci ของเรา ร่างผลตื่น ร่างเสือดาว หรือถ้าบ้านเราก็เรียกแมวเป้านะครับผม อืม มาแกะกันจ้า นี่ครับ Rob Lucci เท่นะครับ ต้องวางคู่กับลูฟี่ มาแกะกันจ้า อันนี้มีประมาณสี่ part นะครับผม อืม อ่ะตัววางไว้ก่อน เอาแขนมาด้วยจะได้ประกอบ นี่ครับ ตัวโมเดล ใส่แขนก่อน อืม ท่าน่าจะประมาณนี้ โอเค อืม เออดีแฮะ อืม มีลายอะไรแปลกๆตรงนี้ด้วยนะครับผม อืม ตรงนี้ อ่ะ แต่ช่างมันเถอะนะครับผม สวยครับผม โมเดลใช้ได้เลยนะเนี่ย แบบตัวใหญ่ก็ดูดีนะฮะ ตัวเล็กก็ดูดี เก็บ detail ดีมากเลย ใช้บัตรฮาคีด้วยนะเนี่ย โอเค มาวางไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาตัวฐานกับเสามาประกอบกัน มาประกอบกันครับผม เอาเสากับนี่ก่อนเลยตัว หารูก่อน หารูอยู่นี่นะครับ เสามา โอ้ หมดกลมๆใช้ได้เลย อันนี้ก็ดีนะ ดันเข้าไป อืม อย่างเงี้ยแน่นกว่าเยอะนะครับผม หลุดยากหน่อย เสาก็ยาวนะครับผม อุ๊ปส์ ปรับองศาแป๊บนึง น่าจะประมาณนี้นะ เออ โอเค ตรงล็อกอยู่ ใช้ได้ครับผม อืม ดูดีฮะ ดูดี ต้องวางคู่กับลูฟี่เลยอันนี้ น่าเก็บมากๆ อ่ะ ตัวต่อไปครับผม ตัวต่อไปครับผมเป็นลูฟี่เกียร์ห้าครับผม เทพนิกะ มา แกะกันจ้ะ ตรงลูฟี่ก็มีสาม part นะครับผม โอเคง่ายๆเลยเนาะ มาแกะกัน ดูตัวโมเดลกันหน่อยนะครับ detail ดีไหม นี่ครับตัวลูฟี่ของเรา อืม ในร่างนิกะนะครับผมกำลังปะทะชนหมัดฮาคิใส่กันนะครับผม อืม ดูดีมาก ตัวเล็กๆน่ารัก แต่หมวกเนี่ยยังไม่ค่อยคมมากเท่าไหร่นะ แต่ก็โอเคอยู่นะครับผม อืม ใช้ได้อยู่ฮะ มา วางไว้ก่อน อ่ะ มาประกอบกันครับผม อันนี้เลย ตัวเสาก่อนเลยฮะ มันจะมีล็อกของมันด้วยนะครับผม จะได้ใส่ง่ายๆ มาฐานมา โอ้ยดูดีครับผม เรียบร้อยประมาณนี้ สวยมากนะครับผม เดี๋ยวผมว่าหลังจากนี้ไปก็คงน่าจะราคาน่าจะแรงขึ้นนะ คิดว่านะครับผม เดี๋ยวลองมามาประกอบด้วยกันสิ โอ้ สู้กันก็น่าจะประมาณนี้ หมัดชนหมัดนะครับผม อืม ดูดีครับผม เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องเก็บตัวต่อไปต่อนะฮะ คนสุดท้ายของเราครับผมนี่เลยครับผมกล่องดีเป็นเอดิสันนะครับผม หรือว่าเวก้าพัง วี สาม นะฮะ อันนี้ต้องเก็บให้ครบครับผมนะ เราเวก้าพัง เอาละตัวโมเดลก็สาม part อ่า มีตัวเสาฐานนะฮะ อย่างเงี้ยดีครับผม มาแกะกัน ดูตัวโมเดลเอดิสันก่อนนะครับผม นี่เลยฮะ ผมว่าดูดีนะ เออ น่ารักดีนะครับผม มีเจ็ตข้างหลังด้วย โอ้ detail ใช้ได้นะ ดูจากใกล้ๆนะครับผม อืม ดี อ่ะ วางไว้ก่อน อ่ะ มาประกอบกันครับผม เอาตัวกับเสาก่อนเลยนี่ฮะ อยู่ข้างหลังนี่ตรงเจ็ตเลยปึ๊บ อืม ดันเข้าไป โอ้ย เก็บง่ายเลยฮะ ปุ๊บ เข้าปั๊บ ตัวฐานมา ดันฮะ ปุ๊บ ซึบ อ่า ใส่สบายนะครับผม เสร็จแล้ว เอดิสันเรา โอ้สวยสวยสวย ใช้ได้นะฮะ อ่ะประมาณนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาจัดเรียงกันก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมเสร็จแล้วครับผมนะกับกับลายนี่แหละครับผมนะ EggHead นะฮะ volume สามนะฮะน่าเก็บมากนะครับผมต้องมีให้ได้นะครับผมอ่าฮะตอนนี้ก็ unbox เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับผมน่าไม่มีอะไรอีกแล้วนะฮะนี่ก็รอ volume หน้านะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีจ้ะ bye bye see you again next time บุย